ถ้าผอมนะ งานน่าจะเยอะกว่านี้
สงสารมาก
ออกกำลังกายมาเป็นปีไม่เห็นผอมเลยสักที
เสื้อ
ทำไมมันแรงมากเลยอะ
ที่หนักที่สุดก็คือต้องผอมคำนี้โดนมาจากผู้ใหญ่เลย วันหนึ่งกินหนึ่งอย่างโรงเรียนไม่ไป สมัยอายุ 15-16 นะเข้าฟิตเนสมากกว่าโรงเรียนอีกแล้วจนลอง party drug หรือว่า ยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ย
ต้องชายหญิงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยโดนบ้างไหม
สิ่งที่เราทำณวันนี้เราแค่ openly กับเพศเดียวกันแต่คุณจะเข้าใจไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแล้วคุณจะเปิดใจไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
อุ้ยตายละฉันเป็นเทปที่ฉันคุยกับซิลวี่แล้วฉันขนลุกอ่ะ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับอยู่กับรัศมีแขนะฮะใน Me care by หมีแขนะฮะซึ่ง EP นี้นะฮะเราจะมาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้ายังมีหลายไซส์แล้วทำไมความสวยต้องมีแบบเดียว ส่วนแขกรับเชิญที่มาในวันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเคยเจอที่ข้าวสารเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะฮะในวงการที่เรารักมากนะฮะไปเจอเลยดีกว่านะฮะ เออะเชกิเชกิเชกิเช
ข้าวสารก็คือแบบนี้เลย
โอ้ไม่แรงกว่านี้ค่ะ
โอ้ไม่จ้ะแรงกว่านี้วันนั้นที่
ไอเราแหละจะเต้นอยู่ด้วยสักพักไออีดอกลงอะไรนั่นน่ะคุณเจ็บหัวเข่า ถามถึงเพลงก่อนใครแต่งให้อ่ะ
เพลงแต่งกัน4คนมีวาเลนติน่าพลอยสตีฟโจนส์แล้วก็ริชาร์ดเครเกอร์
สตีฟโจนกับริชาร์ดเนี่ยสองคนนี้เป็นฝรั่งปะ
เป็นฝรั่ง
หล่อไหม
หล่อ
หรอมีไอจีไหม
แล้วเขาก็ไม่รู้จักเรามาก่อนเราก็เลยต้อง present ตัวเองไงโปรโมทตัวเองบอกเขาว่าเฮ้ยเราเจอเรื่องอะไรมาบ้างทุกวันนี้เราทำอะไรบ้างแล้วพอเราเล่าให้เขาฟังเขาก็รู้สึกว่าประเด็น
อ๋อ
body positivity เนี่ยน่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่คนน่าจะ get ง่ายเพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องการ movement ด้านนี้อยู่อะตอนนี้เราก็เลยเอาเพลงนี้แหละ
ความรู้สึกส่วนตัวเป็นไงกับเพลงแล้วก็ MV ที่ออกไป
ฟังครั้งแรกน้ำตาคลอนะ รู้สึกว่ามาไกล เรื่องนี้10 ปีเพิ่งได้เป็นแบบตัวของตัวเองเพิ่งกล้าเป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นไงเอา MV มาพอปล่อย MV ออกไปวันแรกปุ๊บ
กระแสดีมากพี่หนูตกใจมากเพราะว่า2วันแรกก็ 400,000 กว่าวิวแบบเร็วมันเร็วอ่ะถ้าหนูไปทำ XL ก่อนหน้านี้ก็คงไม่มีคนเข้าใจแต่ณวันนี้มันเปิดกว้างมากขึ้นนะแล้วก็คนหลายๆคนอย่างพี่ก็แบบได้มีจุดยืนมันก็จะสามารถทำให้อีกหลายๆคนได้มีแรงบันดาลใจว่าแบบเฮ้ยกูก็เป็นได้กูก็เป็นได้อย่างเงี้ย
อ๋อ เนาะ โดนอะไรมาบ้างตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยหรือว่าก่อนเข้าวงการอะ
จริงๆก่อนเข้าวงการพี่สมัยตอนหนูอยู่กะตะเป็นเด็กแบบอ้วนประมาณนึงอยากไปออกกำลังกายอยากไปวิ่งรอบกะตะวิ่งที่ทะเลอะไรอย่างงี้เจอคนข้างทางข้างทางเลยนะเฮ้ยวิ่งไปไหนอ้วนอย่างเงี้ยแค่นี้แม่งก็ทำลายความตั้งใจเราแล้วอะ
โดนไหม อ่า งงเนาะ
มึงพูดที่อะไรของมึง <laughs> แบบว่ามึงหุบปากอะไรอย่างเงี้ยมาเจอแบบนี้มันก็รู้สึกแย่แล้วมันก็ค่อยๆสะสมไอ้พวกแบบอ้วนช้างน้ำแล้วเมื่อก่อนผมฟู
เออ เออ เออ
ผมยาวฟูก็แบบอีหยอยอีหมอยเนี่ยมาเต็มอะไรเงี้ย
คำพูดพวกนี้จริงๆอะมาจากผู้ใหญ่หมดเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่หลายๆครั้งอ่ะ
ใช่ไหม คำพูดพวกนี้แต่เป็นผู้ใหญ่ที่พูดหมดเลยนะพอพู่ดแล้วมันเด็กมันได้ยินอ่ะเด็กมันก็มาพูดกันต่อแล้วพอเข้าวงการล่ะ
ใช มันไม่หยาบไงมันเป็นประมาณว่าถ้าซิลวี่ผอมนะสวยแน่ร้องดีนะเสียดายอ้วนหรืออะไรเงี้ยมันเป็นพวกคำพูดพวกนี้ที่หนักที่สุดก็คือ ต้องผอมคำนี้โดนมาจากผู้ใหญ่เลย อยากเป็นซูเปอร์สตาร์ต้องผอมมันไม่ได้แบบว่าอีเหี้ยอีดอกอีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำเรียบร้อยมากแต่มันกดดันว่าแบบเอ้าหรอกกูต้องผอมแล้วกูเกิดมาเป็นอย่างงี้กูทำไงอะ
แล้วไงพอโดนบอกต้องผอมจัดการเลยไหม
จัดการว่าผอมลงด้วยประเด็นอะก็เชื่อตามเขาหมดเพราะว่าเรามีความฝันไงจากที่เราเป็นเด็กแบบออกจะห้าวๆหน่อยแล้วก็มีความกากันนิดๆอะไรเงี้ยหลายๆคนมองว่าแบบเอ้ยต้องเรียบร้อยต้องแบบน่ารักต้องอะไรเงี้ย
ซิวี่จริงไหมว่าเครียดมากจนต้องใช้ตัวช่วย
จริง หนูเริ่มจากการเข้าฟิตเนสก่อนวันละสัก5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่กินอะไรเลยกิน วันหนึ่งกินหนึ่งอย่างโรงเรียนไม่ไป สมัยอายุ15-16นะเข้าฟิตเนสมากกว่าโรงเรียนอีก โรงเรียนไม่ไปเพราะว่าเหนื่อยแบบไปก็จะเป็นลมคือไม่ไปต้องขึ้น BTS แต่เช้าอะไรเงี้ยแบบไม่ไปแต่กูไปฟิตเนสได้เพราะว่าอยากเป็นศิลปินอยากผอมเพื่อให้ได้เป็นศิลปินแล้วก็บวกกับช่วงจังหวะชีวิตที่เรากำลังแบบหลงผิดอะกำลังรักเมาไม้กับปาร์ตี้อะไรเงี้ยเราก็เลยได้เจอแสงสีเสียงด้วยเป็นช่วงที่มาอยู่กรุงเทพคนเดียว
มันก็เหมือนอารมณ์ประมาณนี้ก็คือด้วยความเครียดนะตรงนั้นพอมันไปเจอปาร์ตี้แสงสีเสียงอะไร
ใช่
มันรู้สึกว่าเราผ่อนคลายปลดปล่อย
ปลดปล่อยใช่มันก็มีความสุขจอมปลอมแล้วจนลอง
เออ
party drugs หรือว่า ยาเสพติดอะไรเงี้ย
แล้วอะไรถึงหลุดออกมาจากตรงนั้นได้
อ้วนแบบอ้วนขึ้นพอเลิกยาแล้วกว่าที่จะมาเลิกได้อะมันใช้เวลานานมากแล้วพอในช่วง process ของการเลิกเนี่ยเรากินเยอะขึ้นโยโย่แล้วก็น้ำหนักมันก็ขึ้นอะ เราเห็นตัวเองเราก็รู้แล้วว่าน้ำหนักขึ้นรู้สึกว่าจะต้องกลับมารักตัวเองบวกกับในด้านของ mental ด้วยอะ
mental
ไม่ใช่แค่ physical แต่
สมองความรู้สึก
mental ความสมองความอะไรอย่างเงี้ยบวกกับเราเจอแม่เข้ามา shape เราให้เราเป็นแบบเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย
มีอีกหนึ่งเรื่องอันนี้อยากรู้ส่วนตัว ยิ้มทำไม เหมือนรู้เป็นยังไงบ้างสีชมพูไหม
อ๋อ ชมพู
น่ารัก
น่ารัก
ชอบเล่นกีตาร์
<laughs> ก็เป็นพลังงานดีๆในชีวิตเหมือนเราได้แลกเปลี่ยน กันและกัน
เนาะ
เขามีสิ่งที่เราไม่มีเรามีสิ่งที่เขาไม่มีแล้วก็มาเจอกันตรงกลางแล้วก็เป็นพลังงานดีๆให้กันและกันนี่
ใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้จากซิลวี่คืออะไรรู้ปะพอเราอยากที่จะรักแล้วเราชอบคนนี้มันเลยอยากจะทำให้เราที่จะเปลี่ยนบางมุมของเราเพื่อที่ความสบายใจของเขาและตัวเขาเองก็อยากจะเปลี่ยนตัวเขาเองนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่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  จริง ใช่ใช่
อ่ะพอเปิดตัวไปปุ๊บแน่นอนต้องชายหญิงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย โดนบ้างไหม
ไม่เคยเห็นนะหรือเพราะไม่ใส่ใจไม่รู้เพราะว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูทำคือหนูมีความรักหนูอยากอวดว่า แฟนกูน่ารักแล้วกูก็รักกันกับแฟนกูดีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่ทุกคนทำเหมือนที่ทุกคนอยากทำ
ใช่ เหมือนคนปกติที่ผู้หญิงผู้ชายมีแฟนอะหนูมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากที่อย่างที่บอกรักก็คือรักเฉยๆไม่ได้จำกัดเพศไม่ได้จำกัดอะไรคือเรื่องเพศสภาพเนี่ยมันมีอะไรเรื่องราวมากมายที่คุณจะต้องไปศึกษาถ้าคุณอยากรู้เรื่อง LGBTQ+ จริงๆนะมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้อง educate ตัวเองแล้วก็ถึงอย่างไรสิ่งที่เราทำณวันนี้เราแค่ openly gay อะพูดง่ายๆเรา openly in a relationship กับเพศเดียวกันแต่คุณจะเข้าใจไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแล้วคุณจะเปิดใจไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนใครที่ยังไม่รู้ให้ลอง inbox มาได้นะคะ
ลองแบบไหนครับ
ไม่มันได้หมด
แนวตั้งแนวนอน
แนวนอนไปเลยทีเดียวรู้เรื่องจริงน้องๆผู้ชายอายุ20 ปีขึ้นไปถ้ามีปัญหาเรื่องพวกนี้
โทรมาปรึกษา
โทรมาปรึกษาพี่ได้นะคะ direct message มาได้ค่ะ <laughs> แต่วันนี้มารายการเธอรู้ใช่ไหมรายการฉันมีเกมให้เล่น
อ่าฮะ
มีแขมีเกมเอาจริงๆเวลาอธิบายต้องบอกเป็นเกมที่เราจะพูดใจแทนทุกคนว่าเวลาคนมาพูดเรารู้สึกยังไง
แต่ความจริง
อืม
มันเบาก็ด่าพวกมึงแหละค่ะนะคะ
<laughs> เป็นเกมด่ากลับค่ะ
เป็นเกมด่ากลับค่ะเป็นเกมจะได้ออกมาระบายแต่พิเศษหน่อยเราจะมาเล่นเป็นภาษาใต้กัน
โอเค
โอเคนะ
เร็วนะคะ
โอ้ยเนต โอ้ยออกกำลังกายมาเป็นปีไม่เห็นพร้อมเลยสักที
เสือก
ทำไมมันแรงมากเลยอะไม่ก็แบบเสือกมันดูเบาแล้วเสือกอย่างเงี้ยนะถ้าพร้อมนะงานน่าจะเยอะกว่านี้
พี่เราเลยสงสารมาก
ถ้าผอมเนี่ยงานจะหนักกว่านี้
มึงแลตอนนี้แต่กูอ้วนกูมีงานเยอะกว่ามึงอีกนะ
อุ้ย
กูโกอินเตอร์
เอ้าเรียกซิลวี่แต่ทำไมเป็นหมูหันมา
เอ้านี่ปากหรือหมา
อุ้ย อุ้ยเจ็บว่ะ ขอไลน์หน่อยได้ไหมเห็นที่ท้องอะมีเยอะ
เล่นอะไรอ่ะ
ใช่ ทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโต
กูมั่นกูชอบของกูอย่างนี้
คนก็ไม่ค่อยเยอะแต่ทำไมขาเบียดใหญ่ค่ะเต็มวางขาเลยค่ะ คำวางขา
หุ่นแบบนี้ตกน้ำไม่จมเพราะเขามีห่วงยาง
เอาแน่นอนสิคะอีมึงลองไปจมน้ำกับกูไม่ได้อีคนแบบมึงนะกูน่าจะจับกดน้ำแล้วกูไม่ได้เอามือด้วยกูดันมึงลงแล้วกูตีนเหยียบคอมึงเนี่ย
โอ้ยเลิศมากรู้ไหมอันเนี้ยตอนหนูได้ยินหนูจะตอบว่าใช่กูเรียนว่ายน้ำมาเนี่ยหนูตอบแค่นี้
บางข้ออ่ะไม่ต้องอธิบายก็ได้ <laughs> กูดูเหี้ยไปเลยอ่ะ
พุงก็ใหญ่ทำไมกล้าใส่บิกินี่
เอาเงินกูซื้อไหมล่ะโทษนะคะบิกินี่เอาไว้ปิดกระนมค่ะลูกอย่าเข้าใจผิดลูกหนูไปทะเลหนูเปิดไหม
จริง จริง
เออ
จริงค่ะ
เอาทำไมขึ้น ข้อสุดท้ายมา
สุดท้าย
ขึ้นละ
โอ้โหอันนี้ แรง
มาเลย
ชอบไซส์ XL หรือจริงๆลดน้ำหนักไม่ได้
ว่าจะ นี่ เป็นยังไงเกมเอาจริงๆเนาะเวลาเนี่ยชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้แหละนะ
จริงๆแล้วหลายๆอันอ่ะมันไม่ใช่คำถามด้วยซ้ำมันคือคำที่มึงอยากจะด่าเฉยๆมึงอยากจะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีเฉยๆคือถ้าพูดที่อะไรดีๆไม่ได้ก็คืออย่าพูดแค่นั้นเอง
ใช่ อย่าพูดเลยดีกว่านั่นก็คือเอาจริงๆมันคือเบสของมารยาท
ใช่ใช่
ในการพูดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากให้ตัวเองดูไม่ดีบางทีคุณใช้คำพูดแค่ผิดคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแย่เลยก็ได้บางที่เขาถึงบอกกันไงว่าไม่ได้รับการศึกษาหรือเปล่าเรื่องคำพูดสำคัญมาก
ใช ใช่
ที่เรานั่งฟังซิลวี่มาทั้งหมดอะอะไรที่ทำให้ซิลวี่เนี่ยมีความมั่นใจในแบบทุกวันนี้
มันคือความรักตัวเอง รักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น
อุ้ยตายละฉันเป็นเทปที่ฉันคุยกับซิลวี่แล้วฉันขนลุกอะ จริงนะรักตัวเองแล้วสิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยได้ยินคืออะไรรู้ป่ะซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
ใช่
เนาะ
แบบเรายอมรับได้หมดเลยแบบเวลาเราแก้ผ้าหน้ากระจกเงี้ยพี่หนูชอบมากเลยนะหนูชอบแก้ผ้าหน้ากระจกแล้วก็แบบดูอยู่นั่นแหละแบบแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราชอบทุกอย่างแต่ว่าเราดูแล้วเราแค่รู้สึกแบบตามทันสติกับความคิดที่เรามีกับตัวเองอะ
มึงเหมือนกูเลยกูก็ดู
เออ
โอ้ <laughs> ไม่ได้อะไรนะโอ้
อ๋อ
ไหนๆมาทั้งทีมีโอกาสละ
ค่ะ
อยากเต้นเพลงเธอได้ไหม
ได้
นะจัดเต็มแล้ววันนี้
ได้เดี๋ยวสอนให้เอาแรงกว่าที่เขาสอนปะ
นะเดี๋ยว หัวเข่าไม่ดีตีบอลมาเจ็บมากเลยหัวเข่ายังไม่หายเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ
โอเคโอเคโอเค
อ้าวร้อนเหลือเกินแต่ร้อนขนาดนี้แขไม่กลัวนะฮะเพราะวันนี้นี่พกมาด้วยเลยนะฮะผลิตภัณฑ์จากแคลร์นะฮะเอ๊ะมีมา2ตัวนี้ใช้ยังไงใช้ง่ายมากเลยนะฮะตัวแรกนะฮะก็จะเป็นตัวเนื้อครีมนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าทุกคนต้องทาก่อนออกจากบ้านนะฮะไม่งั้นนะคะคุณหน้าเราเนี่ยต้องออกมาเจอแดดเนี่ยเสี่ยงต่อฝ้ากระมากเลยเพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้ก่อนเลยและอีกตัวหนึ่งที่แข love มากเลยนะฮะก็คือ Invisible Sun Spray นะฮะ SPF นะฮะ50บวก PA บวกบวกบวกนะฮะก็คือเป็นตัวที่สามารถนะฮะเติมได้ระหว่างวันเอ๊ะเติมได้ต้องไปลบหน้าไม่ต้องลบค่ะคุณขา ฉีดสเปรย์นะคะทับเครื่องสำอางไปได้เลยค่ะแล้วใช้ได้เฉพาะแค่หน้าไม่ค่ะชดค่ะวันนี้ใส่แขนกุดนี่ใช้ได้ทั้งตัวค่ะคุณขา เนื้อสเปรย์เขาเนี่ยบางเบาค่ะคุณขาแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยค่ะ ส่วนใครที่สนใจ search นะฮะคำว่า Claire Skin ง่ายๆเลยครับ
หนึ่งและสองสามสามและสี่
3และ4
ใช่
1 2 3 1
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
2
สองสามสี่ and
and
ห้าหก เจ็ด แปดแล้วก็ be your own kind of beautiful fuck it we all beautiful S M L but I like it XL ใช่ต่อไหมหรือเอา
พอโอ้ยที่เหลือก็ให้กูเช็คเถอะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเต้นเพลงซิลวี่กันละก็เมื่อกี้ก็ซ้อมไปพอหอมปากหอมคอละเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหมถ้าไม่ได้วันนี้ให้โอกาสตัวเอง2รอบพอ
โอเค
เนาะ ถ้าพร้อมแล้ว
ไม่ได้ก็ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์เธอ
งั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูเราสองคนในเพลง
XL
Bitch, I'm still here, call it a win. No need to hide it, show me some skin. Be your own kind of beautiful, fuck you, we are beautiful. S, M, L, but I like it XL. Bitch, I'm still here, the booty queen. I've got the baddest ass you've ever seen. Be your own kind of beautiful, fuck you, we are beautiful. S, M, L, but I like it XL. XL.
เพลงดีซิลวี่ยอมรับเลยเพลงดีเต้นดีทุกอย่างดีหมดแล้วที่สำคัญขอบคุณมากนะที่เอาคน plus size บางคนเนี่ยไม่มีโอกาสเลยที่จะได้แบบว่าเฮ้ยมาเล่น
ใช่
MV ตอนนี้เขาได้มาเล่น MV ขอบคุณซิลวี่มากตรงนี้อ่ะท้ายสุดฝากเพลงด้วย
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเพลง XL นะคะแล้วก็เพลง Queen นะคะเพิ่งออก I'm a Queen นะ
หรอ
ก็สตรีมมิ่งทางช่องทางที่ชอบได้เลยนะคะ YouTube Spotify Apple Music แล้วก็ฝากติดตาม IG ซิลวี่ ภาวิดา YouTube ซิลวี่ Twitter ซิลวี่ Music Facebook ซิลวี่ Music ค่ะ
ทำไมมึงมีเยอะจังวะ
<laughs> เล่นทุกอย่างเล่นทุกอย่าง
เรื่องทุกอย่างกูนี่อินสตาแกรม จบแล้วนะ <laughs> ฝากอะไรไม่ได้นะฮะส่วนวันนี้นะฮะสำหรับสถานที่สวยๆแบบนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะฮะ Chapter ทองหล่อ 25 นะฮะแล้วที่นี่นะฮะอุ๊ยเห็นสวยๆนี่ใครอยากมาดูคอนโดเธอมาดูเลยคอนโดสวยมากและที่สำคัญเขามีร้านกาแฟสวยๆด้วยนะฮะมาถ่ายรูปนะฮะจิบกาแฟกันสบายๆได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณซิวีมากนะคะ
ค่ะ
สำหรับ EP หน้านะฮะแขกรับเชิญจะเป็นใครนะฮะติดตามกันด้วยนะฮะง่ายๆเลยนะเข้าไปใน YouTube นะ search คำว่า SLC นะฮะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไงต่อนะ A L
นี่เอาพอดีเอา Be all
O
beautiful fuck you are beautiful
beautiful beautiful X M L
S M L X L
จริงไหมว่าอีรูปลักษณ์เนี่ยมันมีส่วนมากในแบบว่าการทำงานของเรา
มีส่วนมาก เพราะว่าอย่างมากคนอ้วนได้เล่นก็เป็นตลกอะทุกวันนี้เรามีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะ ถ้าเราดูในโซเชียลมีเดียมันมีเยอะแน่นอนว่าแบบเขาเป็นตัวของตัวเองเขาอะไรของตัวเอง แต่ใน mainstream media เรายังไม่เห็นความหลากหลายพวกนี้หนูรู้สึกว่ามันยังพัฒนาต่อได้ แล้วมันก็ยังสามารถสร้างความหลากหลายได้อีกเยอะมาก